สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูการอีกแล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการลบเลขนะคะ ไปดูกันนะคะว่าการลบเลขเราจะทำอย่างไรกันนะคะ มาดูในส่วนของข้อแรกกันก่อนนะคะ ผลลบเลขที่ไม่เกินสิบนะคะอ่ามาชมกันเลยนะคะ สอง ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆทำอย่างไรกันคะ อ่ามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ มีอยู่สอง เด็กๆหักออกไปสองนิ้ว เด็กๆเหลือกี่นิ้วคะ เหลือศูนย์นิ้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบจะเป็นเท่าไหร่นะคะ คำตอบก็คือศูนย์นะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ สาม ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ มีอยู่สาม หักออกไปสอง เหลือ หนึ่งใช่ไหมคะ เรามาดูคำตอบสิคะว่าจะใช่หนึ่งที่เด็กๆทำมาหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ห้า ลบ สาม เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า มีอยู่ห้า หักนิ้วมือออกไปสามนิ้วคำตอบก็คือสองนิ้วนะคะ อ่า คำตอบก็คือสองเด็กๆไปดูเฉลยพร้อมๆกัน คำตอบก็คือสองนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาดูข้อนี้กันต่อเลยนะคะ สี่ ลบ สาม เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆทำอย่างไรกันคะ สี่ หักออกไปสาม เหลือหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า มาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกต้องไหมนะคะ อ่า คำตอบก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะเด็กๆ อ่า ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ หก ลบ สาม เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ หก วิธีการทำเหมือนเดิมนะคะ ลบ สาม นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามใช่ไหมคะ อ่า เราไปดูคำตอบกันสิคะ ใช่สามอย่างที่เด็กๆคิดมาหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือสามนั่นเองนะคะถูกต้องแล้วนะคะเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เจ็ด ลบ สองเท่ากับเท่าไหร่คะมีอยู่เจ็ดหักออกไปสองเหลือ ห้านะคะไปดูเฉลยพร้อมๆกันสิคะว่าเราทำถูกต้องกันหรือเปล่า ห้านะคะเก่งมากๆเลยอ่าเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เก้า ลบ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า หักออกไปเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองใช่ไหมคะเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะคำตอบใช่สองหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือสองนั่นเองนะคะเด็กๆถูกต้องนะคะเก่งมากๆเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองอีกรอบนะคะ อ่าเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ แปด ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะมีอยู่ แปด ลบสอง เหลือ หกใช่ไหมคะอ่าเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะใช่คำตอบหกหรือเปล่า อ่าคำตอบก็คือหกถูกต้องนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ อ่าเด็กๆไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ หก ลบ สองเท่ากับเท่าไหร่คะ หก ลบสอง คำตอบคือสี่ใช่ไหมคะอ่าเราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คำตอบก็คือ สี่นั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยอ่าเด็กๆไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เก้า ลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าชูขึ้นมาเก้านิ้วหักออกไปสองนิ้ว เหลือ เจ็ดนิ้วนะคะคำตอบก็คือเจ็ดนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ คำตอบก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ สิบ ลบ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าเด็กๆใช้วิธีการชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วเหมือนเดิมนะคะเด็กๆหักออกไปหนึ่งนิ้วนะคะเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือเก้าใช่ไหมคะอ่าไปดูเฉลยพร้อมๆกันสิคะว่าใช่คำตอบเก้าหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือเก้านะคะเด็กๆทำถูกต้องแล้วนะคะอ่าไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ สิบ ลบ สองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าวิธีการก็คือยกนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วเหมือนเดิมนะคะหักออกไปสองนิ้วนะคะเหลือเท่าไหร่คะเหลือแปดนิ้วใช่ไหมคะคำตอบก็คือแปดนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าคำตอบก็คือแปดนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะเด็กๆไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูการจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่เท่าไหร่กันนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะเราจะทำในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับเด็กประถมวัยเล่มที่ห้าเหมือนเดิมนะคะเราจะทำเพียงสองหน้านะคะหน้าที่ห้าแล้วก็หน้าที่หกนะคะมาดูหน้าที่ห้ากันก่อนเลยนะคะนับสิบเอ็ดถึงสิบห้านะคะ นับจำนวนไม้บล็อกแสดงตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะให้เด็กๆเขียนทับรอยเส้นปะไปเลยนะคะมาดูในส่วนที่สองกันนะคะเขียนตัวเลขเรียงลำดับสิบเอ็ดถึงสิบห้าบนเสื้อนักกีฬาเด็กนะคะให้เด็กๆเขียนไปเลยนะคะมาดูในส่วนของหน้าที่หกกันนะคะนับสิบหกถึงยี่สิบแล้วก็ศูนย์นะคะนับจำนวนไม้บล็อกเหมือนเดิมนะคะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะเขียนทับเส้นรอยปักเหมือนเดิมนะคะในส่วนที่สองนะคะเขียนวงกลมล้อมรอบภาพกล่องสีนะคะที่แสดงจำนวนศูนย์นะคะและเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกมานะคะอย่าลืมเอามาส่งคุณครูการด้วยนะคะเด็กๆ มาพบกับครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ